สวัสดีป้าจำลองป้าจำลองพูดเรื่องของปลอมสนุกมากเลยนะคะดั้งก็ปลอมนมก็ปลอมคางก็ปลอมหนูตาก็ปลอมสนุกจังเลยค่ะอะไรอะไรก็ปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันชอบพี่จำลองพูดเรื่องของปลอมๆนะคะ สวัสดีน้องนายโพธิด้วยนะคะน้องนายโพธิยอดของน้องปังมากเลยนะคะ คุณพี่ก็ไปแอบดูน้องทำกับคงน้องทำกับข้าวนะคะน้องนายโพธิมีพรสวรรค์นะคะ พี่จันสีก็วันนี้ก็ว่างก็เข้าไปดูน้องนายโพธินะคะ เห็นพาเดจึงงึมไปอะไรกันน่ะ ไปซื้ออะไรกันนะอุ้ยน้องนายโพธิมีทีมลูกทีมของยูทูบเบอร์เยอะมากเลยอะ ทำการตลาดถูกแล้วเราอะถูกแล้วการที่เราจะสร้างอาณาจักรของยูทูบเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน่ะตัวต้องใจกว้าง คือตอนนี้นายโพธิเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์ฝากฝั่งนั้นเลยคือแสดงว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ห่วงวิชาชีพใช่ไหมนะคะคือตอนนี้นายโพธิและผองเพื่อนนี่มียูทูบเบอร์เป็นในกำมือเยอะมากกว่าตาพลอีก มากกว่าตาพลอีกอ่ะตาพลยังมีน้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตาพลให้ฟัง นะคะว่าตอนนี้930คนเดี๋ยวเรารอให้จะถึง 1,000 คนก่อนไหม นะคะก็ฝากติดตามช่องน้องนายโพธิด้วยนะคะครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคงจำได้มวลน้ำมหาศาลหลายๆคนในนี้นะคะก็คงมาจาก FC พอตอเช่นกันนะคะขอบคุณสำหรับ ยอดตะไคร้ใหม่ๆที่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนับว่าหลายๆคนพวกคุณได้ตาสว่างแล้วนะคะนี่แหละค่ะพวกคุณต้องเชื่อในพลังของปู่ปาริจิตปู่ปาริจิตพลังจัดสรรค่ะพลังจัดสรรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปาริจิตคือตัวแทนพญานาคจริงๆนะคะความจริงแล้วเขากลับวังบาดาลจากหมู่บ้านกกอกไปแล้วค่ะคุณจำยายโรสได้ไหมคะยายโรสที่บอกหมอฟิชบอกว่าอีกภายใน3เดือนข้างหน้าหมอฟิชกับจำเลยเนี่ยจะแตกหักกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็แตกหักกันจริงๆค่ะจำได้ไหมคะป้าจำลองยายโรสนะคะเจโรสนะคะเจโรสที่ว่าไปจุดเทียนอยู่หน้าลานปู่ริจิตแล้วก็อัญเชิญปู่ริจิตขึ้นสู่ภูผาแอกนะคะ ปู่ริจิตนะคะ ได้อัญเชิญขึ้นไปสู่ภูผาแอกตั้งนานแล้วค่ะนะคะอยู่ภูผาแอกตั้งนานแล้วปู่ปาริจิตเข้ามาเพื่ออะไรคะทุกคนรู้ไหมคะว่าปู่ปาริจิตเนี่ยเข้ามาเพื่ออะไรทุกคนรู้ไหม ทุกคนยังไม่รู้กันใช่ไหมว่าปู่ปาริจิตเข้ามาเพื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวแม่ เวอร์ละเวอร์ละจันสีนี่ชอบทำอะไรเวอร์เวอร์แทนเดี๋ยวเราเบิกตัวปู่ปาริจิตหน่อย สวัสดีค่ะปู่ปาริจิตของเราเอานี่ดีกว่า ทุกคนรู้ไหมว่าปู่ปาริจิต มาสู่วงการของ วงการตรงนี้ตอนไหน จำเลยเนี่ยสาบานเดือนกรกฎาใช่ปะ <laughs> จำเลยเนี่ยสาบานเดือนกรกฎาสาบานบนภูผาแอกเดือนกรกฎา แล้วอะไรไม่รู้โดนใจให้จำเลยเนี่ย ไปเจออาตมะที่วัด เขาเรียกว่าวัดอะไรนะวัดแห่งหนึ่งที่มีพญานาคค่อนข้างที่จะเยอะเลย เราจะเริ่มนิทานหรือเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง นะและทีเนี้ย ด้วยความที่ พญานาคนั้นใหญ่โตมโหฬารแล้ว ท่านพระอาจารย์ด้วยความหวังดีเนี่ยนะ ด้วยความหวังดีเนี่ยก็พาไปหา น้องติ๊ก30 ล้าน อันติ๊กถูกหวยติ๊กถูกหวยกี่ล้านนะพระจำลอง30 ล้านใช่ไหม แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าเนี่ยติ๊กเนี่ยบูชาพญานาคเนี่ยได้ทั้งหมด30 ล้านติ๊กเนี่ยรวย พระอาจารย์ก็มีบุญบารมีอันขจรขจายเอ้ยพระอาจารย์พลเนี่ยแต่ก่อนนี่บุญบารมีเยอะนะ พระเพระเนี่ย นายทหารเนี่ยลูกศิษย์แกทั้งนั้นแหละพระอาจารย์พลเนี่ยไอ้ที่สร้างหนังเนี่ย <laughs> ที่สร้างหนังเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยทำให้ตัวของ พระอาจารย์พลเนี่ยเมตตาไอ้เมตตาไม่พอเนี่ยจำเลยก็สร้างพญานาคจำเลยมีความสนใจพญานาคในตอนนั้นน่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าพญานาคตัวนั้นน่ะ เป็นพญานาคที่ภูผาแอก เป็นพญานาคที่ภูผาแอก เพราะว่าข้างหลังนั่นน่ะอันนี้พญานาครีจิตใช่ไหมเห็นไหมพญานาครีจิตใช่ไหม พญานาครีจิต และภูเขาข้างหลังภูผาแอกนะ ภูเขาข้างหลังภูผาแอก พญานาคนี่คือพญานาคภูผาแอก นะคะแล้วก็มีการสร้างโดนใจให้สร้างแม่นางเอกก็ฝันว่าเราพญานาคเราเกี่ยวกันพญานาคสีเงินสีทองอาเจ๊หวานใจกรรมกรเธอลงกันแล้วเหรอนะคะพญานาคเกี่ยวกันสีเงินสีทองแล้วก็สร้างพญานาคตรงนั้นไง ซึ่ง FC พต.ก็ระดมทุนกันมหาศาลซึ่งมากกว่า 1,300,000 เยอะมากเลย จำเลยก็อ้างว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ของตัวเองใช่ไหมสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ของตัวเองสถานที่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหได้มาแบบซื้อมา 150,000 ก็จัดการลอกคลองกันเลยทีนี้นี่ลอกคลองกันเลย ลอกคลองกันตั้งแต่บ้านจำเลยเลยนี่แต่ก่อนนี่แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงงี้นี่ โอ้ขุดรากถอนโคนแม่งกันเลยนี่ โอ้โหหุ้ยเลหุ้ยยูทูบเบอร์ก็ช่วยกัน นะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างคดี อันนี้เรียกว่าเที่ยวทางเลย ช่วยกันเที่ยวถาง สุดท้ายเนี่ยก็นำพาซึ่งถ้าไม่มีพญานาคตัวนี้ ถ้าไม่มีพญานาคตัวนี้จำเลยยังคงอยู่กกอกอยู่เธอเชื่อปะล่ะเธอเชื่อปะล่ะเธอเชื่อในเรื่องของพญานาคปะล่ะทุกวันนี้ที่กำลังเป็นเนี่ย นั่นคือพญานาคภูผาแอกนะคะ พญานาคภูผาแอกคุณไปทำอะไรไว้ตรงภูผาแอก คุณไปทำอะไรไว้ตรงภูผาแอก คุณไปเคี้ยวถ่านที่ภูผาแอก คุณไปปักธูปกลับหัวที่ภูผาแอก แล้ววันที่คุณปักธูปกลับหัวที่ภูผาแอกเกิดอะไรขึ้นคุณจำได้ไหม ไอ้คนข้างกายคุณที่เป็นยูทูบเบอร์ปัจจุบันเนี้ย มันตั้งตัวตั้งผู้หลักผู้ใหญ่กันเนี่ย จะเอาตัวของจำเลยเนี่ยออกไปจากหมู่บ้านเพราะมันบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยมันรับไม่ได้เลยมันไม่เคยเห็นใครปักธูปกลับหัววัดภูผาแอกเลยมันไม่เคยเห็น มันนั่งอยู่หน้าโต๊ะพ่อผู้ใหญ่เลย อดีตพ่อผู้ใหญ่จำเลยโทรไปหาพ่อผู้ใหญ่จำเลยไม่ไป ชาวบ้านเอ่ยนักข่าวเอ่ยกำลังรอจำเลยสองผัวเมียที่จะไปอยู่ตรงนั้น จำเลยไม่ไป 1 ทุ่มก็แล้วชาวบ้านเต็มไปหมดเลยชาวบ้านเต็มกันโอ้กระจองอแง คนที่นั่งหัวโต๊ะคู่กับพ่อผู้ใหญ่มันคือใคร มันคือใครมันคือใครใช่ทุเรียนหรือไม่ หน้ามันคุ้นๆเหมือนคล้ายๆยายทุเรียนกับผัวยายทุเรียนเลย ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มันกำลังดังและจะแยกวงแล้วในทุเรียนเนี่ยทีนี้ พ่อผู้ใหญ่บ้านโทรมาฮัลโหล สิเจ้าสิคอย เจ้าสิบ่มาแน่ คอยบ่ไปแน่คอยบ่ไป กะยายถอนกับยายจำลองก็อยู่นั่นน่ะเนาะสมัยนั้นมีแต่ยายถอนกับยายจำลองถูกต้องไหมยายถอนกับยายจำลองเป็นคู่ซีที่ยายถอนกับยายจำลองก็ไม่เข้าใจว่าในทำไมวันนั้นพ่อพระเอกของฉันมันไม่มา ยายถอนบอกโอ้ยเรายายถอนรำคาญอีหยังบ่มาเนี่ยอีหยังบ่มา ก็มาสิชาวบ้านก็รอกันอยู่นี่จะเอาอะไรก็ว่ามา ยายถอนก็ชักจะรำคาญ โอ้ยอีหยังน้องอย่าบ่มา ยายถอนก็สิเป็นลม นักข่าวก็รอกันเต็มเลยชาวบ้านก็ไอ้แกนนำชาวบ้านทุเรียน ยายทุเรียนกับผัวกับอดีตผู้ใหญ่บ้านก็นั่งรออยู่ ยายทุเรียนก็ซ้ำแซะอดีตพ่อผู้ใหญ่บ้านว่าทำไมมันไม่มาสักทีไอ้ฟันหลอนั่นน่ะ ทำไมมันไม่มาสักที โทรไปหามันสิ ก็โทรไป ใครเป็นตัวตั้งตัวตีพ่อผู้ใหญ่ตอนนี้ใครเป็นตัวตั้งตัวตีตอนนี้เนี่ยภาษาผู้ไทยมันพูดไม่ได้นะใครเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะขับไล่ผมตอนนี้นะพวกผู้ใหญ่โอ้ยก็บ่ยังมีผายแล้วกับยายทุเรียนกับผัวมานากา <laughs> กับยายทุเรียนกับผัวมานากาเอาออกสื่อโทรทัศน์เนี่ย จำได้ไหมผัวทุเรียนจำได้ไหมจำช็อตที่พ่อผู้ใหญ่โทรคุยได้ไหมที่แบบว่าจำเลยกำลังนั่งแบบโอ้ยคอยจะบอกไปได้บ่คอยบอกไปได้บ่ วันนั้นชาวบ้านไม่เอาทั้งหมู่บ้านเนี่ยไปเสือกไปปักธูปกับหัว ไอ้คอยบอกไปได้บ่คอยสิบอกไปคอยสิย่านคนหลายคนสิหลายหลายคักเนี่ยคอยบอกไปพ่อผู้ใหญ่ก็แก้ตัวแทนคอยแน่ พ่อผู้ใหญ่ก็แก้ตัวแทนคอยแน่พ่อผู้ใหญ่ก็พูดไปเถอะโอ้พูดบ่ได้พูดบ่ได้ โอ้พูดบ่ได้เลยเจ้ากับแม่เนี่ยโอ้คอยบอกไปแล้วเมียเจ้าล่ะเมียเจ้าโอ้ยเมียคอยกับบอกไป เมียคอยพูดน้อย เมียคอยเป็นคนพูดน้อยปากน้อยคอน้อย เหมือนคอยนี่แหละ พ่อผู้ใหญ่ก็พูดแทนคอยเด้ เอาอันก็เอาพ่อผู้ใหญ่ก็เอาเขาเป็นคนปากน้อยคอน้อยเขาเป็นคนปากน้อยคอน้อยสีงัดหลักฐานออกมาโอ้โหเลยหลักฐานที่ค้านไปหานะหาได้อยู่ปักธูปกับหัวชาวบ้านประชาพิจารณ์ขับไล่ Google ไปเลย Google ปั๊บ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  ส่วนยายจำลองเหรอยายจำลองตอนนั้นนี่ ดอกไม้ยังไม่ทัดหูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไอ้ ไม่มาเนี่ย ไม่ยังบอกมาเสียเวลากินเบียร์เดี๋ยวเสียเวลากินเบียร์ที่สุดเลยอ่ะ ยายจำลองทุกวินาทีของยายจำลองคือธุรกิจตอนนั้นคือยายจำลองเสียเวลากินเบียร์สุดๆยายจำลองไอ้ เสียเวลากินเบียร์นะค่อยเนี่ยโอ้ยนี่มาเนี่ย ยายจำลองไม่สนใครเลยคือชั่วโมงนี้เวลานี้ 2 ทุ่มยังไม่มา เขาตั้งม็อบชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่ก่อม็อบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเขาเรียกว่าประชาพิจารณ์กันตั้งแต่ 4:30 4:30 ตั้งโต๊ะผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ 4:30 1 ทุ่มเนี่ยยังไม่มีพ่อพระเอกแม่นางเอกมาทุเรียน <laughs> ทุกท่านครับคุณจันสีไปแล้วครับ inner จาก คุณทนายสมเกียรติคะคือช่วงนี้พวกเรามีความสุขใกล้ถึงวันที่31เราต้องปลดปล่อยทนายสมเกียรติเขามีความสุขทีนี้นะคะทีนี้นะคุณทนายสมเกียรติลองว่าสิจรนี่กำลังจะโดนเนรเทศออกจากชาวบ้านนะโดยมีทุเรียนกับผัวกับอดีตพ่อผู้ใหญ่ก็รออยู่ทุเรียนก็ พ่อผู้ใหญ่ พวกข่อยสิมารอนานแล้วนะทำไมไม่มาสักทีพ่อผู้ใหญ่ โทรไปหาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พ่อผู้ใหญ่ก็สีกลัว โทรไป พ่อพระเอกก็สั่นสั่นไม่เคยเจอชาวบ้านมารวมหัวกันขนาดเนี้ย มาทั้งหมู่บ้านนะโอ้โหฉันเห็นแม่ย่าของยายทุเรียนยังมีเลยแม่ย่ายายทุเรียนก็มี เห็นไหมยายจำลองบอกว่าตอนนั้น FC เขาว่ายายกับป้าถอนไม่รักเขา คือฉันเข้าใจนะวันนั้นคือยายกับป้าถอนเนี่ย รับหน้าแทนคือสองคนเนี่ยเป็นสหายจำเลยที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านเพียงแค่สองคนเท่านั้น วันนั้นกับยายทุเรียนกับผัวนี่เป็นปรปักษ์กับจำเลยใช้คำว่าปรปักษ์ได้เลย นะฮะถ้าไม่ปรปักษ์คงไม่ไปนั่งข้างพ่อผู้ใหญ่และพ่อผู้ใหญ่คงไม่บอกหรอกว่า อ้าวจำเลยถามว่าไผเป็นตัวตั้งตัวตีสิไหลคอยแน่ใช่ไหม ก็บอกเลยว่าก็ผัวยายทุเรียนมันมีรูปเลยยายทุเรียนกับผัวยายทุเรียนนั่งโต๊ะข้างพ่อผู้ใหญ่นั่น สิบ่มา สิบ่มา มองซ้ายสิบ่มา มองขวาคือสิบ่มาเมียมันก็บ่มา ผัวมันก็บ่มา โทรสิพ่อผู้ใหญ่โทรสิไอ้พ่อผู้ใหญ่ก็เดี๋ยวก็ค่อยโทรไปแล้วเด้อค่อยโทรไปแล้วเนาะก็ไปกดดันใครคะยายถอน ไปกดดันยายถอนยายถอนก็ให้ยายถอนนี่มามีอย่างละให้อย่างเดียวให้ โอ้ยโอ้ก็เจ้าจะเป็นลมอย่างบ่แม่ข้าเจ้าทำแน่อยู่คนเดียวข้าเจ้า เฮ้ยอย่างบ่มา เอาเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนยายถอนท่าที่เป็นลมวันนั้นมา ยายถอนนี่ action แบบเวอร์อ่ะเยอะอ่ะ ไม่ไหวแล้ว FC ตอนนั้นยังไม่มี FC ตอนนั้นยายถอนยังไม่มี FC แล้วยายถอนยังไม่มี FC เอาเหมือนไหมล่ะเหมือนไหมล่ะตอนนั้นยายถอนยังไม่มี FC FC ยังไม่มียายถอนไม่มีช่อง YouTube แต่นักข่าวก็รอแล้วคือกดดันแม่งอะไรก็ยายถอนกับยายจำลองคือสัมภาษณ์ไงก็เพื่อน love เพื่อน love ต้องรู้สิว่าลุงกับแป้ไปไหนอ่ะ นะคะสมุนคู่กายคนแรกของกกอกคนแรกของระบบลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมันมีอยู่แค่2คนเท่านั้นนะคะคือยายจำลองสหายลุงพลและยายเจ๊ถอนมันไม่ได้มีสิงสาราสัตว์เหมือนตอนนี้ มันมีอยู่แค่2คนเนี่ยกอดมือร้องไห้กันชีวิตหมู่บ้านเราเราจะเหลือแค่2คนแค่นี้เท่านั้น ชาวบ้านเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ยไม่รักพวกเราเลยเราเหลือแค่2คนเท่านั้น เราจะรักกันนะเราจะรักกัน เราจะรักเราจะไม่ทอดทิ้งคอยจะบ่ทอดทิ้งเจ้าเราบ่ทอดทิ้ง สุดท้ายทุกวันนี้คอยก็บ่มีเจ้าเจ้าก็บ่มีคอย เจ้าก็บ่มีคอยแต่ทุกวันนี้ทุเรียนก็มาหาคอย อาหิก็มาหาคอยพี่น้องเอ้ยก็มาหาคอยเมียพี่น้องเอ้ยก็มาหาคอยใครๆก็อยากจะมาหาคอย พอมาหาคอยไปหาคอยมา ตอนนี้มันจบแล้วตอนนี้มันกำลังจะจบแล้ว ทุกคนเราจะมาวิเคราะห์ต่ออันนี้แค่ example อันนี้ intro ต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องละ <laughs> เราเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องแต่กี้คือ intro ของพวกเรานะคะแต่วันนี้คือ intro ของพวกเรา จากวันนั้นถึงวันนี้จากชาวบ้านที่มีอยู่แค่4หัวเนี่ยนะคะฉันเธอจำเลยที่1จำเลยที่2ยายรองยายถอน นะคะด้วยความที่มันเป็นเงินยูทูบเบอร์ทั้งหลายทุกคนก็ใช้วิธีถีบและก็ยันม่ายายรองกับยายถอนออกไปทุกวิถีทาง ถามยายรองสิทุกวันนี้ยายรองยังเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินที่โดนยูทูบเบอร์แต่ละช่องทีละช่องถีบยายรองออกมาและใส่ร้ายป้ายสียายรองต่างๆนานาเพียงเพื่อต้องการที่จะแย่ง FC แย่งความเป็นสหายคนสนิทจากยายรองและยายถอน ยายรองและยายถอนถูกทุกข้อค่ะถูกทุกข้อคือโดนถีบโดนกำจัดนะฮะโดนขจัด พอตอไม่ทราบพอตอไม่ได้ปกป้องนะพอตอไม่ได้ปกป้องเลยณวันนี้กระแสโค้งสุดท้ายท้ายที่สุดสุดท้าย ไม่มีช่องยูทูบเบอร์ช่องไหนสนใจจำเลยที่1และจำเลยที่2อีกต่อไปแล้ว ฟันธงเอาฟันธงเลยรอบนี้ฟันธงเลยตอนนั้นมีหมอปลาด้วยหลายอย่างค่ะหลายอย่างตอนนั้นคือใช่ค่ะการทำประชาคมค่ะประชาคมใช่ค่ะขอบคุณนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนทีนี้ เดี๋ยวเราจะขอก๊อปปี้เสียงของยายทุเรียนหน่อย พอดีว่าไปดูยายทุเรียนได้คลิปเดียวเหนื่อยแทนยายทุเรียนจังเลย จะลากเสียงอะไรประมาณนั้นFC FC จ้าคือว่า ตอนนี้เรา ก็จะไป หา ลุงกับป้านะคะ FC ค่ะ เรา8 นาทีอืออะอะอืออักอักอยู่นั่นแหละทุเรียนต้องแบบ high speed อินเทอร์เน็ตแบบยายจำลองดิฉันไปฟังยายทุเรียน FC ค่ะ แอดนาใช่ค่ะมันจะเป็นแอดหมดเลยค่ะฟังนะก็ ลุงกับป้าเนี่ยนะคะ ทุเรียนเองก็ เหนื่อยมากเลยฉันรู้สึกฉันดูยายทุเรียนไม่จบคลิปเลยคลิป8 นาทีของยายทุเรียนฉันก็ต้องข้ามผ่านเพราะฉันไม่มีเวลานั่งดูแลทุเรียน พอไปเจอสามียายทุเรียน FC ตอนนี้ แบบสื่อที่มันมาที่กกอกตอนนั้นก็ <laughs> cut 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 ค่ะ cut cut เลยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเวลา cut ถ้าเป็นหนังนี่คือ cut เลย cut ก็คือ เราก็จะซื้อกอยมาขายเดี๋ยวให้ บอก เมียขายกอยก่อนอาจารย์ศรีไม่ได้โฟกัสเสียงพูดหรืออะไรเลย จ้องมองฟันอยู่ inner กับฟันว่าจะพูดมันตรงไหนออกมา <laughs> ก็ตอนนี้แบบ <coughs> ไอ้ฉันก็ กำลังดูไปก็ จะลุ้นไป เคยไหมเวลาดูไปแล้วก็ อินไปด้วยปากเปิกไปหมดเลย จบพอดีเหนื่อยมากเลยค่ะคุณยายจำลองคะ FC พอตอช่างมีความขยันขันแข็งในการฟังคลิปมากเลยสีก็พยายามฟังแล้วแต่สีก็ กำลัง inner เอาไม่เชื่อเธอไปดูสิเอาไม่เชื่อเธอไปดูคืนนี้ถ้าเธอคิดว่าได้สีพูดไปใส่ร้ายเขาสีไม่ได้ใส่ร้ายก็สีบอกว่าสีไป inner กับฟันเขาไง <laughs> แต่เธอไม่เชื่อเนี่ย พี่ผัวยายทุเรียนน่ะเขาคือยายทุเรียนก็จะพูดแนวของยายทุเรียนก็มันก็กว่าจะได้ แอดนะ แอดเนี่ย ก็แบบ ไปฟังพอไปหมุนช่องสามีน่ะ ก็ ที่ว่าตอนสมัยที่ว่าเกิดคดี ใหม่ๆ ก็นักข่าวก็มาค่อนข้างที่จะ เยอะ แต่เชื่อถือไม่ได้นักข่าวก็เชื่อถือไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็ เชื่อถือไม่ได้ ไม่เชื่ออยากจะลองไปเปิดดู แล้วก็ฉัน inner ฉันเป็นคนมี inner ฉันเป็นคนมี inner พอฉันดูแล้วฉันก็ เข็ดฟันแทนเลยวะเข็ดฟันแทนเลยแล้วฉันก็เลยหมุนกล้องไปปั๊บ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 เจอทนายสมเกียรติไลฟ์สดปั๊บโอ้โหไอ้นี่สิ FC เชื่อผมเชื่อผมคนอย่างผมเนี่ยผมทำแล้วทำเลยผมทำแล้วทำเลยทำแน่นอน FC ไม่ต้องห่วงโอ้โหอันนั้นมันจะคนละเลเวล ถ้าเราตรงเลเวลนั้นคือเราจะปรับไม่ทันเพราะว่าเราสมองเราจะต้องพัฒนาไปกับพอไปอยู่ยายชำลองยายถอนไม่ใช่ยายถอนยายถอนไม่ค่อยได้ดูมันอันนั้นมัวแต่ขายหน่อไม้ ส่วนไปดู อันนี้จะเข้าเรื่องหรือยังเนี่ย <laughs> ไปแม่น้องชมพู่อันนั้นก็เก่ง พอไปเข้าไปดูยายแหลม <laughs> ยายแหลมนี่วิชาการเก่งเก่ง วิชาการไปวิชาการมา <laughs> วิชาการไปวิชาการมาพี่จุ๋มจิ๋มเดี๋ยวขุดหน่อไม้ไปเดี๋ยวส่งไปให้นะ <laughs> ยายแหลมนั่นหรือเปล่า ยายแหลมนี่คุยไปเรื่องกำลังเข้าไคลแม็กเลยเรื่องกำลังสนุกกำลังไคลแม็กเลยพี่จุ๋มจิ๋ม พี่จุ๋มจิ๋มเดี๋ยวเห็ดออกเดี๋ยวหนูล้างเห็ดส่งไปนะ <laughs> เอาจริงๆพอก่อนพอก่อนนะคะพอก่อนขำๆนะคะพวกเราตอนนี้ inner มาพวกเราก็ขำๆอย่างนี้เลยมีความสุขพวกเรามีความสุขไปช่องไหนเราก็มีความสุข อ๋อเชื่ออยู่ก็ดูอยู่เหมือนกัน นั่นแหละ อ่ะนี่จัดสีหรือเจเน็ตเขียวมนุษย์เลียนแบบมีความสุขมีความสุขทุกคนความสุขมันอยู่ที่ใจของพวกเรา